نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ5ประการต่อไปนี้ ผมอยากจะให้พี่น้องจดเอาไว้นะ ชีวิตของเรา จะอยู่ในความสำเร็จอินชาอัลลอฮ์ จะประสบความสำเร็จอินชาอัลลอฮ์ ที่อุลามะแนะนำ5ประการดังต่อไปนี้นะผมเองก็ พยายามทำ นะครับ บางส่วนเนี่ยก็ ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ สัก 50-60% อินชาอัลลอฮ์จะเพิ่มเป็น 80-90% 5 ประการต่อไปนี้เป็น5ประการที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จขอเริ่มต้นเลยพี่น้องจดเอาไว้นะ ข้อที่1อัศซอบรุ อดทน ไม่มีความสำเร็จใดๆที่จะเกิดขึ้นกับภารกิจใดนอกจาก ต้องอาศัยความอดทนครั้งที่แล้วบอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับแย้มๆบอกไปว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราสอนว่าวะลัมอินนันนัสรอมะอัศซอบร พึงทราบเถิด แท้จริง ความสำเร็จนั้นจะอยู่เคียงข้างความอดทน เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งงานดุนยาและงานศาสนาต้องอาศัยความอดทนอย่างมาก ผมไม่อยากจะแบ่งเลยงานดุนยากับงานศาสนาเพราะงานดุนยาเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอย่างแท้จริงนะอิงกอลาบะอิลาอิบาดะห์งานตรงนั้นนะอามันตรงนั้นเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปสู่การอิบาดะห์ทันที ค้าขายทำเพื่ออัลลอฮฺ ออกไปทำอาหากิน <coughs> ด้วยอาชีพที่มันฮาลาลแล้วก็ด้วยความสุจริต เป็นอิบาดะห์ถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์ อยู่กับภรรยากับบ้านเนี่ย เจตนาทำเพื่ออัลลอฮ์เป็นอิบาดะห์ ภรรยาให้ความสุขกับสามีสามีให้ความสุขกับภรรยาเนียดทำความดีตรงนี้เพื่ออัลลอฮ์เนียดทำตรงนี้เพื่ออัลลอฮ์ไม่ต้องอายนะพี่น้องเอ๊ะไอเรื่องแบบนี้ต้องเนียดเพื่ออัลลอฮ์ใช่ครับ เพราะท่านนบีบอกว่าเราทำเพื่ออัลลอฮ์ หาความสุขกับหาความสุขกับภรรยาของเราไม่ไปสัมสอนสู่ในสิ่งที่เป็นของฮารามตรงนี้ได้ผลบุญด้วยท่านนบีมีหะดีษยืนยันจากท่านนบีชัดเจน พี่น้องพยายามอย่างยิ่งนะที่จะต้องหันมาสู่ความเข้าใจตรงนี้ นะครับ งานทางดุนยาที่เราเรียกว่างานทางดุนยาเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแล้ว ใจเนียดเพื่ออัลลอฮ์ตรงนั้นแปรเปลี่ยนมาสู่การอิบาดะห์เป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอทำไปแล้วอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจ แต่ต้องอาศัยความอดทน งานทั้งหมดของชีวิตต้องอาศัยความอดทนเหมือนดัง คณะบอร์ดชะรีอะห์ <coughs> แล้วก็พนักงานต่างๆของไวท์แชนแนลอดทนกันมากพอสมควรพี่น้องในการที่จะผลักดันภารกิจของการ ดะวะห์ผ่านสื่อชนิดที่มันทันสมัยที่สุดก็คือโทรทัศน์ ไปได้ทั่วถึง ต้องอาศัยความซอบัตต้องอาศัยความอดทนจึงพี่น้อง ต้องจดไว้ในเป็นประเด็นแรกนะชีวิตเราอยากจะไปสวรรค์สำเร็จไหมต้องอดทนเยอะมาก อดทนอดทนอยู่กับความดีอดทนอยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์อดทนอยู่กับการคุมฮิญาบสำหรับมุสลิมะอดทนอยู่กับการกินของที่ฮาลาล ไม่ไปเกลือกลั้วอยู่กับของฮาราม อดทนพี่น้องอัสซอบร วะลัมอินนันนัสรมะอัสซอบรจงรู้ไว้เถิดว่าความสำเร็จในสิ่งต่างๆทั้งหมดของชีวิตเราจะอยู่เคียงข้างความอดทนข้อที่สอง ยืนหยัด อดทนและต้องใช้คำว่ายืนหยัดยืนหยัดในที่นี้ไม่ถึงกัดไม่ปล่อย อะไรที่เป็นความดีเอาตรงนั้นมาปฏิบัติ ยึดมั่นตรงนั้นมาปฏิบัติ บางคนเนี่ย ยึดมั่นต่อการละหมาดตะฮัจญุดอัลลอฮุอักบัร พี่น้องพยายามนะที่จะทำการละหมาดตะฮัจญุดด้วยการยืนหยัด แม้ว่ามันป่วยอัลฮัมดุลิลลาห์อย่างน้อยที่สุดเจตนาก่อนจะนอนเดี๋ยวฉันจะขึ้น ละหมาดตะฮัจญุด ปรากฏว่าคืนนั้นนอนหลับไปถึงซุโบฮ์ หมดเวลาละหมาดตะฮัจญุดแล้ว ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์บันทึกผลบุญของการละหมาดตะฮัจญุดในคืนนั้นให้แก่เขา แล้วก็เนามูฮูซอดกอตอนนอนเนี่ยและหลับนอนไปจนกระทั่งถึงซุโบฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ให้เป็นซอดกอ อัลลอฮ์ให้แก่เขาแต่ผลบุญได้ไหมได้ ยืนหยัดอยู่กับการบริจาคฉันจะบริจาค แม้ว่าทรัพย์ไม่มีก็นิดหน่อยก็จังบริจาคทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามทำได้เท่าที่เราสามารถจะทำยืนหยัด การยืนหยัดตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราฝังมันอยู่ในรากลึกของหัวใจแล้วนะยืนหยัดในความดีแล้วเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันที่ล้มเหลวเพราะอะไรล่ะ พอเอาเข้าไปหน่อยเดียวเอาละถอยแล้ว เห็นว่าตรงนี้เป็นความดีอะถอยแล้วไปได้แป๊บเดียว บางคนทำความดีเหมือนดังที่นบีเปรียบเทียบเอาไว้ทำความดีเหมือนกำถ่านไฟร้อนๆ ถ่านไฟร้อนๆมาอยู่ที่มือของเรานะแป๊บเดียว2 วิ 3 วิปล่อยแล้ว นั่นคือสภาพการทำความดีของคนที่เป็นมุนาฟิก ของคนที่มันอยู่ในยุคท้ายๆที่บ้าคลั่งเกี่ยวกับเรื่องของดุนยา ก็ต้องมียืนหยัดนะพี่น้อง ขอต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ ความดีอันใดที่ข้าพระองค์ได้ประทำสำเร็จแล้วได้ประพฤติปฏิบัติสำเร็จแล้วอย่าอัลลอฮ์ให้ข้าพระองค์ยืนยันเรื่องนี้เรียกว่ายืนหยัดเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต ผมก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะให้ White Channel เนี่ย ผู้ที่จะมาสานต่องานหลังจากที่พวกผมจากไปแล้ว ผู้ที่จะมาสานงานในการเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานหลังจากที่รุ่นเนี่ยออกไปแล้วหรือไปจากโลกดุนยานี้แล้วก็ขอให้เป็นคนที่ยืนหยัด ไปจนกระทั่งถึงวัน กิยามัตเลยก็ได้ เพราะการยืนหยัดในเรื่องเหล่านี้พี่น้องมันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องทำเพราะยืนหยัดในเรื่องนี้เนี่ยสังคมได้ประโยชน์คนในสังคมรู้ศาสนาเข้าใจศาสนา ประการที่สาม นอกจากอดทน ยืนหยัดแล้วต้องใจเนี่ยต้องจดจ่อผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ ภาษาอาหรับเรียกว่าอัลมุรอกอบะห์ ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับอัลลอฮ์ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์หนทางตรงนี้พี่น้อง ลำบากก็จริง ซอบัตเนี่ยมันขมขื่นก็จริงยืนหยัดเนี่ยบางทีมันลำบากก็จริงแต่ถ้าใจจดจ่ออยู่กับอัลลอฮ์ความสุข เกิดขึ้นได้ ความสงบเกิดขึ้นได้ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมาอินนุลกุลูบไม่ใช่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ดอกหรือที่ทำให้ใจสงบอันนี้ก็ย้ำอยู่ตลอดเวลา ท่ามกลางความยากลำบากที่เราจะต้องอาศัยความอดทน นึกถึงอัลลอฮ์ ผมบางทีนั่งขอบริจาคจากพี่น้องนี่นะ มันเป็นเรื่องเรียกอะไรกระดูกทับเส้นนี่นะ แต่ตอนนี้ก็ค่อนชั่วขึ้นมานิดยืดคอเกือบทุกวันอยู่ที่บ้าน พอนั่งนานๆแล้วโอ้โหมันปวดร้าวไปหมดเลยนี่ตรงเนี้ย แล้วตรงสะบัก โดยเฉพาะข้างซ้ายเนี่ยปวดจนกระทั่งบางทีบวม แล้วข้างหลังเนี่ยไม่ต้องถามหลังแข็งเป็นกระดานมันปวด ทำยังไงอ่ะ นั่งซิกรุลลอฮ์ไปขอดุอาต่ออัลลอฮ์พยาอัลลอฮ์ โปรดเพิ่มพูนยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้สะดวกอัลลอฮุมะยัสซิรวะลาตุอัสซิรโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ความสะดวกง่ายดายด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์อย่าให้ได้เกิดความยากลำบาก ต้องนึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา เพราะท่านนบีสอนว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตนั้นลำบากสักนิดหนึ่งให้นึกถึงอัลลอฮ์ให้ขอต่ออัลลอฮ์แล้วใจมันจะสงบสุข บางครั้งก็ได้ตามเป้าบางครั้งก็ได้แค่ประมาณ 80% บางครั้งได้น้อยหนึ่งได้ 60-65% อัลฮัมดุลิลลาห์แต่ใจเราทำไมอ่ะมันมีความสุขเพราะ ระหว่างปฏิบัติการระหว่างปฏิบัติหน้าที่ ที่เราใช้ความอดทนอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ยืนหยัดอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ ในระหว่างนั้นเนี่ยให้ใจของเรานึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา ท่านนบีสอนว่า แม้กระทั่งเดินออกไปเนี่ยเชือกผูกรองเท้าขาดต้องนึกขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นยัง และความสุขความสงบมันจะเกิดขึ้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จสิ้นจากสงครามหรือว่าอยู่ในระหว่างสงครามเนี่ยท่านนบีมาหาความสงบใจด้วยการนึกถึงอัลลอฮ์ ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อัลลอฮ์ดูอยู่นะอัลลอฮ์จดจ้องเราอยู่นะอัลลอฮ์จดบันทึกอยู่นะนึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดแบบนี้เนี่ยนะพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์ ภาระที่มันหนักอึ้งความยากลำบากมันก็จะเบาลงในความรู้สึกของเรานะครับ ข้อที่4บริสุทธิ์ใจอัลอิคลาสตรงนี้พี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเลยนะ ในความซอบัตอดทนต้องบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ยืนหยัดในความดีในศาสนาของอัลลอฮ์ต้องบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์จดจ่อผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ต้องบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิคลาสอิคลาส เราเนี่ยอย่าอิคลาสต่ออัลลอฮ์แค่เฉพาะปากอย่างเดียวนะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเรื่องเนี้ย มาพูดคุยกัน อิคลาสต่ออัลลอฮ์เรื่องปากอย่างเดียว ฉันทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยฉันทำเนี่ยแต่ว่าไปดูลึกๆแล้ว พฤติกรรมมันส่อให้เห็นว่าบางอย่างนั้น ปากเท่านั้นที่เอ่ยวาจาออกมาว่าบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์จริงๆเนี่ยนะพี่น้องงานของเราเจริญหมดเลยนะ งานของเราเนี่ยมีแต่ความเจริญมีแต่ความสบายอกสบายใจ ทีนี้ พอพูดถึงเรื่องความบริสุทธิ์ใจป๊าบนี่นะพี่น้องมันแวบขึ้นมาเนี่ยอยากจะให้พวกเราทำการบ้านกันสักข้อหนึ่ง <coughs> ได้ไหมพี่น้อง ทำการบ้านกันสักข้อหนึ่งการบ้านข้อไหนล่ะ ข้อที่บอกว่า ก่อนจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะพี่น้องครับ ขอให้เราได้ ขอให้เราได้ทบทวน สิ่งที่มันอยู่ในหัวใจความคิดความรู้สึกของเราในหัวใจสักนิดหนึ่ง ก่อนจะลงมือทำอะไรทั้งงานดุนยาและก็งานอาคิเราะห์ ทั้งงานดุนยาและก็งานศาสนา พอบอกพี่น้องไปแล้วงานดุนยาเนี่ยถ้าเกิดเนียดทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆและเรื่องนั้นไม่ขัดแย้งต่อศาสนานะมันจะแปรเปลี่ยนไปสู่งานที่เป็นอิบาดะห์ทันทีเลย ก่อนจะลงมือทำอะไรเนี่ย ฝากการบ้านไว้เลยนะพี่น้องผมก็ต้องตอกย้ำตัวของผมเองนี่แหละ ก่อนจะมือลงมือเนี่ยเช่นบันทึกเทปรายการเนี่ยก่อนจะมาลงมือบันทึกเทปเนี่ยนึกทำเพื่ออัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์อัลลอฮุมมะยัสซิรวะลาตุอัสซิรโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้มันง่ายได้เถิดยาอัลลอฮ์อย่าโปรดให้ความยากลำบากเกิดขึ้นเลยยาอัลลอฮ์ ต้องเป็นแบบนี้พี่น้อง ทบทวนทั้งนิดนึงพี่น้องก่อนจะลงมือพี่น้องที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะก่อนจะออกไปตลาดตอนเช้าเนี่ยเนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ ขับรถเนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ ทุกอย่างเนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ให้บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์และทุกอย่างอัลลอฮ์จะได้เอื้ออำนวยสิ่งต่างๆที่เป็นความดีให้แก่ชีวิตของเรานะครับข้อสุดท้าย ที่บอกว่า5ประการ สู่ความสำเร็จ ข้อสุดท้ายก็คืออัลมุบาดะเราะห์อิลัลค็อยรอตรีบเร่งไปสู่คุณงามความดี รีบเร่งไปสู่คุณงามความดีมุบาดะเราะห์เนี่ยต่างคนต่างรีบ อัลมุซารออะห์ต่างคนต่างรีบรุด ให้มันเร็วสักนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเห็นว่าความดีตรงนี้เป็นความดีจริงๆแล้วเรียนรู้มาแล้วเข้าใจแล้วอัลลอฮ์เป็นความดีจริงๆเลยรีบรุดไปสู่คุณงามความดี อย่ารอจนกระทั่งมันหมดโอกาสแล้วแล้วก็คิดอยากจะทำความดีเหมือนดังพี่น้องที่ตอนอยู่สบายๆแขนขายกขึ้นเนี่ยนะยกไปไหนมาไหนด้วยความสะดวก กำลังวังชายังมีเนี่ยอัลลอฮ์ไม่อยากจะทำแล้วความดีรอให้ป่วยก่อนเนี่ย ประเภทยกแขนไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ย ไปเยี่ยมคนป่วยอยู่คนยกแขนไม่ขึ้นร้องไห้ร้องไห้ ก็เลยนั่งคุยกันไปคุยกันมาเป็นยังไงตัวย่อร้องไห้เจ็บตรงไหนเดี๋ยวจะเป่าดูอาให้ แกบอกว่าไม่อยากจะทำความดีอัลลอฮ์ผมกลับมาที่บ้านน้ำตาไหลนอนไม่หลับเลย บางทีมันไปรู้อะไรมาแล้วนี่นะมันไปรู้มันไปซึ้งมันไปโดนใจนะคำพูดของคนป่วยคนนั้นนะโดนนะ มันโดนความรู้สึกอย่างมากเลยอัลลอฮ์อยากจะทำดีเนี่ย แขนยกไม่ขึ้นแล้ว อัลมุบาดะเราะห์อิลัลค็อยรอตการรีบรุดไปสู่คุณงามความดีจึงจะต้องเป็นวิธีการที่เราจะต้องปฏิบัติการบ่อยๆปฏิบัติการให้ได้รู้ว่าอะไรเป็นความดีแล้วปั๊บพิชิตมันให้ได้คำว่ารีบรุดเนี่ยรีบกันไปไปสู่เป้าหมายตรงนั้นให้ได้ ขอบริจาคเอารีบกันไปที่จะบริจาคอย่ารอ ข้ามวันนี่ก็ไม่ควรรอถ้ารู้ปั๊บยกโทรศัพท์เดี๋ยวนั้นเลยแจ้งเจตนาเลยเดี๋ยววันต่อไปรีบโอนเลย ไอ้อย่างเนี้ยมันสามารถทำความดีได้ด้วยความสำเร็จอย่าปล่อยให้ชัยฏอนตั้งตัวไอ้ของเราเวลาจะทำความดีปั๊บนี่ปล่อยให้ชัยฏอนตั้งตัวปล่อยยังไงอ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนอีกแป๊บนึงเดี๋ยววันสองวัน พอมันตั้งตัวได้พอมันหาหนทางเลาะไปทางนั้นอ้อมไปทางนี้เข้าทางนู้นแทรกทางนี้จนกระทั่งเราหมดโอกาสทำความดี5ประการประการสุดท้ายนี่สำคัญนะรีบเร่งไปสู่คุณงามความดี5ประการนี้เป็นสิ่งที่จะนำชีวิตไปสู่ความสำเร็จนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.